สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปคลิปนี้เรายังอยู่กับเรื่องผีของไทยเรากันอยู่นะครับ และเรื่องที่ผมมาเล่าในวันนี้ก็คือ ผีพราย แต่ก่อนจะรับฟังกันเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อนๆเป็นไหมครับ เวลาที่เราคิดจะไปเล่นน้ำในเวลากลางค่ำกลางคืน เชื่อว่าใครหลายคนคงจะถูกผู้ใหญ่ห้ามปรามไว้เสมอครับ และแน่นอนว่า เรื่องราวของผีพรายเนี่ยก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดข่มขู่ให้เด็กกลัวเป็นประจำ ว่ากันว่า ผีพรายนั้นมีอยู่หลายชนิดครับ ส่วนใหญ่จะมีที่สิงสถิตอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก บ้างก็มาในรูปแบบของดวงไฟเรืองแสง บ้างก็มาในรูปแบบของสาวงาม ผิวพรรณซีดเผือก ผมยาวสลวย ถึงแม้พวกเธอจะทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกขนลุกเพียงใด แต่เสน่ห์เป็นดั่งมนต์สะกดครับ ทำให้ทุกคนที่พบเห็นลืมความกลัวนั้นไปเสียปลิดทิ้ง และยังมีผีอีกหลายประเภทครับ ที่บางทีเราก็จัดอยู่ในพวกผีพรายเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น นางไม้ที่สิงอยู่ในต้นกล้วย ซึ่งจะเรียกกันว่าพรายตานี นางไม้ที่สิงอยู่ต้นตะเคียน จะเรียกว่าพรายตะเคียน ส่วนผู้หญิงที่ตายทั้งกลม จะเรียกว่าผีพรายตายทั้งกลมนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีผีที่มาคอยกระซิบให้ผู้เลี้ยงเนี่ยทราบเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า เหมือนกับในวรรณคดีเรื่องของขุนช้างขุนแผนครับ ที่เรียกว่าพรายกระซิบ แต่พรายของขุนแผนนั้นเชื่อว่าเป็นโหงพราย ก็คือเป็นเพศชายมากกว่า และพรายสุดท้ายก็คือพรายทะเลครับ เชื่อว่าเมื่อออกอาละวาดแล้วจะดลบันดาลให้เกิดคลื่นหรือว่าลมพายุจนทะเลปั่นป่วนเป็นอุปสรรคในการเดินทางของชาวประมงครับ ส่วนวิธีการแก้ก็คือการสร้างและบูชารูปแม่ย่านางเรือ ให้ท่านเนี่ยคุ้มครองและปกปักเรือจากพายทะเลครับ ส่วนพรายในน้ำทั่วไปที่เราพูดถึง มักจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลองที่มีคนเคยเสียชีวิตครับ เหยื่อที่พรายชอบก็คือ คนที่มีจิตอ่อน หรือมีร่างกายอ่อนแอ เมื่อเข้าสิงแล้วจะชอบกินของสดของดิบ เวลากลางวันเนี่ยจะเดินไม่ได้ ไม่มีเรี่ยวแรง ส่วนเวลากลางคืนเนี่ยจะกระชุ่มกระชวยขึ้นมา ออกหากิน โดยผีพรายเนี่ยจะกัดกินร่างกายของเหยื่อจนตาย แต่ผีพรายบางตนจะเข้าสิงและใช้ร่างกายของเหยื่อเพื่อใช้ในรูปแบบอื่นก็มีครับ เมื่อผีพรายถูกไล่ออกด้วยพิธีตัดพราย เหยื่อคนนั้นจะเสียชีวิตทันที เนื่องจากวิญญาณของเหยื่อเนี่ย ได้หลุดออกจากร่างไปแล้วครับ เหลือแต่เพียงกายหยาบให้ผีพรายเนี่ยยืมเท่านั้น สำหรับเรื่องเล่าของผีพรายเนี่ยมีให้ฟังกันอย่างมากมายครับ อย่างเช่น พรายกระซิบ ถือว่าเป็นคุณไสยที่นิยมกันอย่างกว้างขวางเลยครับ ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ย search คำว่าพรายกระซิบในช่องของ YouTube ก็จะเจอเรื่องเล่าของพรายกระซิบเนี่ยขึ้นมาอย่างมากมาย คนโบราณกล่าวไว้ว่าผู้ที่ตายในน้ำโดยมากมักจะเป็นฝีมือของผีพราย ที่ดึงขาให้จมหรือว่าเอาผมเนี่ยมาพันขาไม่ให้ขึ้นไปหายใจครับ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วนั้น คนเหล่านี้อาจจะเป็นตะคริวอย่างหนัก จนกล้ามเนื้อเนี่ยเกร็งก็เป็นไปได้ครับ นอกจากนี้อาการการตื่นกลัวจนขาดสติก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการเสียชีวิตได้เช่นกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องที่ผมนำมาเล่าในคลิปคลิปนี้ แหล่งที่มาของข้อมูลผมจะแปะไว้ในรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าเพิ่มเติมกันได้นะครับ หากข้อมูลบางอย่างผิดพลาดไป และถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ผมเล่าเรื่องผีชนิดไหน สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ ผมจะตามไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณครับ